สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้มือถือ iPhone นะครับแล้วเผลอลบแอปนะครับออกไปนะครับ ทีนี้อยากจะรู้ว่าเราเคยดาวน์โหลดแอปอะไรมาใช้บ้างเนี่ยในมือถือ iPhone นะครับมีวิธีการเช็คง่ายๆนะครับ ลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ วิธีการเช็คว่าเราเคยโหลดแอปตัวไหนมาใช้ในมือถือ iPhone นะครับ ให้ทำตามนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้าไปที่ App Store นะครับ ไปที่ App Store นะครับ ทีนี้ให้เรากดไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีรูปโปรไฟล์ของเราอยู่นะครับ แตะไปเลยหนึ่งที เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่สินค้าที่ซื้อแล้วตรงนี้นะครับ สินค้าที่ซื้อแล้วนะครับ แตะไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเลือกไม่ได้อยู่ใน iPhone เครื่องนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ได้อยู่ใน iPhone เครื่องนี้ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะปรากฏเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราเคยดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็กดลบออกไปแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ มันก็จะมาโชว์อยู่ที่หน้าต่างนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ลองเลื่อนเลื่อนดูนะครับ อ่า ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยครับ มันก็จะมีแอปต่างๆ ที่เราเคยดาวน์โหลดมาแล้วก็เผลอลบออกไปแล้วนะครับ หรือว่าตั้งใจลบก็แล้วแต่นะครับ สามารถเช็คได้ตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะกลับเอากลับมาใช้ใหม่นะครับ ก็สามารถกดที่ตรงนี้นะครับ กดที่ตรงรูปเมฆแล้วก็มีลูกศรชี้ลงตรงนี้นะครับ ลองกดดูนะครับผมจะลองกดให้ดูนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับเนี่ยครับ ตัวแอปก็จะทำการดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถใช้ได้ตามปกติเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับเช็คว่ามือถือ iPhone ของเราเนี่ยนะครับ เคยดาวน์โหลดแอปตัวไหนมาใช้แล้ว แล้วก็ทำการลบออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ยังสามารถกลับไปดาวน์โหลดนำมาใช้ใหม่ได้นะครับ ยังไงก็ลองทำตามวิธีนี้ดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ